วันนี้พบกับ วิธี ฝึกจิตแข็ง ที่คนเป็นบ้าไม่เคยรู้ และคนตายแล้วไม่ได้ฟัง ถ้าคุณคือคนที่จิตกำลังตก จิตใจกำลังอ่อนแอและรู้สึกแย่ หรือสะสมอาการซึมเศร้ามานาน วิดีโอนี้จะช่วยให้คนเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง และมันอาจจะพลิกชีวิตคุณไปตลอดทั้งชาติ หรือคน ใกล้ตัวที่กำลังซึมเศร้า คนในครอบครัวเพื่อนสนิท แฟน สามี ภรรยา ลูก หรือใครก็ตามที่คุณอยากจะช่วย คุณไม่จำเป็นต้องบอกเขาว่าเขากำลังเป็นอย่างนั้นค่ะ ช่วยเขากัน มาช่วยเขาด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเปาไม่ใช่นักจิตวิทยานะคะ แต่สิ่งที่เอามาแชร์เพื่อปรารถนาจะให้ชีวิตของคนอื่นดีขึ้นนั้น มาจากประสบการณ์จริงของเปาล้วนๆ แทบจะไม่ได้อ้างตำราที่ไหนเลยนะคะ และก็ใช้ได้ผลจริง กำลังจะบอกว่าการซึมเศร้า การรู้สึกแย่ การรู้สึกหวาดกลัวใดๆก็ตามนั้น มีผลถึงความตายนะคะ เพราะเปาฝึกหลังจากที่วิญญาณกลับเข้าร่างมาแล้วนะคะ เคยซึมเศร้า เคยช็อก เคยสติแตก จนจิตมันออกจากร่างไป แล้วก็กลับเข้ามาในร่างได้ หลังจากหลังจากที่กลับเข้ามาที่ร่างตัวเองได้นั้น เปาใช้เวลาประมาณ สาม เดือนค่ะ ในการฟื้นฟูจิตใจ จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่เปารับประกันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่เห็นอยู่ว่าเปาเป็นยังไง จิตอ่อนที่สุดเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ มาฟังกัน ก่อนอื่นต้องมาฟังก่อนว่า จิตกับวิญญาณโดยแท้จริงแล้วนั้นไม่เหมือนกันนะคะ อย่างที่ปอทำวิดีโอไปหลายอันก่อนหน้านี้ จิตก็คือคลื่นของความคิด ซึ่งมันจะก่อตัวขึ้นรวมจะเป็นมวลก้อนหนึ่ง เป็นพลังงานที่อยู่กับเรานะคะ มีลักษณะเป็นกลมๆ แต่ทีนี้เวลาคนที่เขาจิตแข็งเนี่ยนะทำไมพี่เปาถึงสอนคลิป สอนวิธีฝึกจิตแข็ง เพราะว่าเวลาที่เราจิตแข็งนั้น มันจะเป็นเหมือนวงกลมๆล้อมตัวเรา ล้อมรอบตัวเรานะคะ และเวลามันแข็งเนี่ย วิญญาณของเราก็จะไม่ออกจากร่าง เพราะว่ามันแข็งแรงดี และมันสามารถที่จะปกป้องเชื้อโรคหรือภัยต่างๆได้ ดีดเข้ามาและก็ดีดออกไป รวมถึงคลื่นความรู้สึกที่ไม่ดีคนอื่น เพราะปกติแล้วความรู้สึกของมนุษย์มันถ่ายเทกันได้ ความคิดมันก็ถ่ายเทกันได้ แต่ถ้าเราจิตอ่อนเมื่อไหร่ สิ่งเหล่านั้นมันจะเข้ามาแทรกอยู่ในเครื่องพลังงานในตัวของเรานะคะ ทีนี้จิตอ่อนนั้นหนักขนาดไหน เคยหนักถึงขนาดที่ เวลาเดินเนี่ย ตัวมันเบารู้สึกนะคะ ความรู้สึกว่าเท้าเราไม่ถึงพื้นแล้ว มันเบาขนาดนั้นแล้ว และเวลาที่กินอะไรนะคะก็จะรู้สึกเหมือนเรากำลังกินลมเข้าไปค่ะ นี่คือคนใกล้ตายจะมีอาการอย่างนี้ นี่คือคนที่จิตอ่อนหนักเข้าใกล้ความตายแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนั้นที่กินได้ก็มีแต่น้ำแต่ยังโชคดีที่ตอนนั้นปฏิบัติธรรมและอยู่ในชุดปฏิบัติธรรมซึ่งจิตเป็นจิตเป็นบุญใจเป็นสมาธิสิ่งที่อยู่ได้ช่วงนั้นก็อยู่ด้วยสมาธิล้วนๆเพราะว่าสติแทบไม่มีนะคะจิตก็หนักมากแล้วแต่นี้มาฟังกันว่า ทำอย่างไร เมื่อกี้ปอบอกว่าคนเราเวลาจิตแข็งเนี่ยมันจะแบบว่าเหมือนวงกลมล้อมรอบตัวเราให้เราปลอดภัยใช่ไหมคะแต่ถ้าคนที่จิตอ่อนจิตหวาดกลัวจิตขี้ขลาดจิตเอ่อ อะไรก็แพ้อะไรก็กลัวอะไรก็กังวลโดยเฉพาะความกลัวนะคะ คุณจะเหลือดวงจิตเพียงนิดคุณจะเหลือจิตของคุณเล็กนิดเดียวนะคะ มันเล็ก จนไม่สามารถจะปกป้องตัวเองได้ ถามว่าถ้าหากเราจิตอ่อน จิตของคนอื่นเข้าแทรกเราได้ไหมได้ค่ะที่เขาเรียกกันว่าจิตแฝงนะคะหรือ วิญญาณอื่นเข้าแทรกเราได้เช่นกันมีคนถามบอกว่าจิตตกหนักสุดเป็นอย่างไรใช่ไหมคะจิตตกหนักสุด จิตตกสาเหตุหลักๆเกิดจาก การสะสมความคิดที่แย่ๆที่ไม่ดีอย่างหนักมานานนะคะคนทั่วไปใช้เวลาประมาณสิบปีนะแต่ว่าถ้าคนที่คิดคิดไม่ดีหนักๆอย่างเช่นคิดไม่ดีกับพ่อกับแม่ คิดไม่ดีกับพี่กับน้องอิจฉาพี่น้องอ่าคนในครอบครัวคิดไม่ดีกับปู่ย่าบรรพบุรุษครูบาอาจารย์อะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้จิตตกนะคะครูบาอาจารย์ในที่นี้หมายถึงครูบาที่ครูบาอาจารย์ที่ดีคนที่ดีที่ช่วยชีวิตเรานะคะผู้มีพระคุณนะคะไม่ใช่คนไม่ดีนะคะอ่า แล้วก็อาการช็อกช็อกอย่างรุนแรงนะอย่างปอที่ช็อกครั้งแรกตอนที่แม่เสีย <laughs> ช็อกครั้งที่สองตอนจิตกลับไปที่อดีตในชาติแรกนะคะซึ่งมัน มีการช็อกอย่างหนักเกิดขึ้นแล้วก็ ถ้าจิตตกหนักมากเนี่ยคือคนจิตตกเนี่ยเกี่ยวข้องกับความคิดนะคะทีนี้เวลาที่คนจิตตกลงความคิดก็ไม่ดีมากใช่ไหมพอความคิดไม่ดีมากคลื่นความคิดเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมติดกับคลื่นความคิดประเภทเดียวกันนั่นหมายถึง ถ้าเช่นอย่างเช่นถ้าคนที่ใกล้ความตายหรือว่าคนที่คิดฆ่าตัวตายเนี่ยเขาก็จะไปเชื่อมติดกับคลื่นความคิดของคนที่คิดฆ่าตัวตายเหมือนกันนะคะยิ่งไปอยู่ในสถานที่ที่เคยมีคนคิดฆ่าตัวตายมาก่อนนะคะก็จะยิ่งง่ายนะคะ <laughs> ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตรงตรงนั้นเคยมีใครเสียชีวิตมาก่อนซึ่งโดยทั่วไปวิญญาณคนตายก็มีอยู่เกือบทุกสถานที่อยู่แล้วนะคะสิ่งที่ต้องระวังนั่นคือจิตของเราเองนะคะแล้วก็อาจจะไปเชื่อมติดกับจิตคนตายที่เพิ่งตายใหม่ๆ คุณไม่ต้องรู้คุณไม่ต้องคิดคุณแค่ไม่ต้องคิดเลยว่าคนแบบนั้นเขาคิดยังไงเขาเป็นยังไงกัน มันก็จะดึงดูดให้กระทำในสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น ฟังแค่นี้นะคะน้องๆนะคะมันไม่ได้เท่นะคะที่จะบอกใครๆว่าฉันเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าฉันเป็นบ้าแล้ว อย่าพูดเด็ดขาดว่าคุณบ้าแม้ว่าคุณจะเป็นมาแล้วก็ตามนะคะเพราะว่ายิ่งพูดก็ยิ่งเป็นอย่างนั้น หยุดนะคะและกลับ มามีความสุขมาสร้างความสุขไปด้วยกันนะพี่เปาก็ยังมีคลิปนะคะที่สร้างความสุขตัดความทุกข์หรือวิธีต่างๆมากมายยินดีให้ความศึกษานะคะ ใครที่ชอบบอกว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าหนักมากแล้วนู่นนี่นั่นนะคะถ้าคุณกำลังฟังคลิปอยู่ตอนนี้แล้วคุณฟังรู้เรื่องเข้าใจนะ เปาเชื่อว่าคุณมีโอกาสที่จะรอดค่ะเพราะว่าคนที่หนักจริงๆนะคะ ฟังไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าตอนที่เปาจิตตกหนักมากแล้วเนี่ยเดินออกจากบ้านเพื่อนที่กรุงเทพที่สายไหมตอนนั้น มันแบบ มันเหมือนกับ สามารถที่จะให้รถมันผ่านร่างไปได้แล้วนั่นคืออาการที่หนักแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะหายและดีขึ้นแน่นอนค่ะจะไม่ลองหน่อยเหรอคะชีวิตที่มันดีแฮปปี้ที่คุณต้องการน่ะมันจะเป็นอย่างที่คุณคิดได้ง่ายมากเลย สามวิธีเปลี่ยนจิตตกให้เป็นจิตที่เข้มแข็งนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือ คุณเปิดใจกับเปาก่อน <laughs> ว่าทำได้แน่นอนนะดูหน้าพี่เปานะเคยเป็นมาก่อนค่ะเข้าใจรู้รสชาติเป็นอย่างดี ข้อที่หนึ่ง หยุดใช้ความคิดค่ะมนุษย์เราเนี่ยเวลาจิตตกเนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากความคิด ความกลัวคืออะไรความกลัวก็คือความคิดของคุณนั่นแหละมันอยู่ในความคิดนะคะเพราะฉะนั้นหยุดใช้ความคิดหยุดการออกไปหาคำตอบข้างนอก คำตอบจริงๆแล้วมันอยู่ข้างในอยู่ที่ใจของเราเท่านั้นค่ะทุกอย่างอยู่ที่ใจนะคะหยุด ถ้าคุณรู้สึกแล้วว่าคุณดูข่าวโควิดเยอะเกินไปแล้วคุณรู้สึกแย่ละคุณรู้สึกเครียดซึมเศร้าเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆคุณปล่อยมันไปก่อน ช่างแม่งมันไปก่อนได้ไหม หยุด ดูข่าวดูฟังคำอะไรต่างๆทั้งหมดเลย สอง เมื่อเราหยุดใช้ความคิดเราจะต้องไปใช้อย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวคนเราเวลามันหยุดคิดจริงๆเวลามันไม่ได้ใช้อย่างอื่นนะมันจะแบบอึ้งอึ้งเวอเวอมันจะแบบ เอ่อแบบเนี้ย นะไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ถ้าคนที่ฝึกสมาธิก็จะเข้าใจว่าจิตกำลังไปตามดูลมอยู่อันนั้นไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าคนทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกสมาธินะคะจะต้องใช้อย่างอื่นอย่างเช่นหูอ่าใช้ปาก ใช้ร่างกาย คนที่จิตตกจิตซึมเศร้าก็จะไม่อยากจะทำอะไรร่างกายอ่อนล้าไม่อยากทำอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นคุณต้องบังคับตัวเองให้ลุกขึ้นเต้นให้ได้คุณต้องบังคับหูของตัวเองให้ฟังที่มันสนุกรื่นเริงคลิปตลกเพลงสนุกสนุก แค่นี้ง่ายๆทำมัน แล้วก็ปากร้องเพลงออกไปเลยก็ได้ค่ะนะคะสนุกสนานเต้นรำอะไรที่คุณชอบ
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิ ดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสั้นชิดเชยชวน ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน คำคุณนำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น
สาม บางครั้งคุณก็ไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะ แต่คุณลงมือทำมันนะคะ กอดใครสักคนที่คุณรักใกล้ๆ ที่เขาดูแลเป็นห่วงคุณนะคะ ถ้าหากใครไม่กอดกลับหรือไม่ให้กอด ก็ไม่ต้องเสียใจไปกอดคนที่เขารักคุณที่เขาเห็นใจคุณนะคะ อ่า ตอนนั้นบอกก็กอดคุณย่าคุณยายนะคะ ก็กอดได้นะคะ สาม วิธีเปลี่ยนคนที่จิตอ่อน เป็นจิตแข็ง จิตอ่อนกับจิตตกไม่เหมือนกันเหรอเป้า <laughs> คนจิตแข็งอ่ะอาจจะดีกว่าคนที่ อ่า หมายถึงว่าคนที่จิตตกนะคะ ตกบางคนเนี่ยก็ยังแข็งอยู่นะ แต่ว่าเวลาอ่อน เวลาอ่อนเนี่ยคืออ่อนจริงๆ อ่อนที่แบบใครก็รังแกฉันได้ ฉันปล่อยให้เขาทำ ฉันพร้อมที่จะตาย ฉัน ฉัน เอ่อ ฉันกลัว ฉันยังไม่เป็นหรอกโควิด แต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันเป็นแล้ว ฉันยินยอมให้มันเข้ามาในชีวิต ฉันเห็นภาพมันหมดเลย อะไร อันนี้คือคนจิตอ่อนนะคะ วิธีแก้ของคนที่จิตอ่อนให้กลับมาจิตแข็ง หนึ่ง พูดออกมาดังๆ ฉันไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เอามือใดมือหนึ่งไว้ที่หัวใจก็ได้ และจะให้ดีพูดที่หน้ากระจกของคุณ ที่เห็นทั้งตัวของคุณ เห็นตาของคุณ ว่าคุณสู้และอดทนขนาด ฉันไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ฉันมีจิตที่เข้มแข็ง แล้วจะรู้ ความคิดความกลัวของคุณ ความขี้ขลาดของคุณ มันอยู่ในหัวของคุณ แล้วมันก็วนอยู่ในหัวของคุณ แต่ถ้าคุณพูดให้มันดังกว่าเสียงในหัวของคุณ ให้หัวของคุณได้ยินว่า ฉันไม่ได้กลัว และฉันมีจิตที่แข็ง ทับมันลงไป ทับมันลงไปบ่อยๆ พูดให้มันดังลั่นบ้านไปเลย ไหนๆเขาก็ว่าคุณบ้า คุณก็บ้าที่จะเป็นคนดี เป็นคนที่มีจิตเข้มแข็ง บ้าที่จะทำดี บ้าไปในทางที่ดี แล้วมันก็จะได้ดังใจปรารถนา อ่ะ สอง <laughs> สอง เป็นตัวเองค่ะ การเป็นตัวเองนั้น วิญญาณเนี่ยคือตัวเรา คือเรานะคะ ร่างกายเป็นของข้างนอก เราเป็นตัวเราเองค่ะ อย่าไปเป็นคนอื่นนะคะ สมมติว่ามีน้อง อย่างเช่นมีน้องผู้ชายคนหนึ่งที่เขามีจิตใจเป็นผู้หญิง ก็เป็นไปค่ะ ไม่เป็นไร ข้างในเราเป็นผู้หญิงก็เป็นไป ไม่ต้องแบบไปเครียดไปคิดมาก พ่อแม่ไม่ยอมรับ ก็ทำสิ่งดีให้เขาเห็น ทำว่าเป็นแล้วมันดียังไง ให้เขาเห็นนะคะ เขาก็จะยอมรับเรานะคะ เอ่อ ทำให้เขาเห็น แล้วก็คือเป็นตัวเองอย่างที่แบบสบายใจมีความสุข พ่อแม่ทุกคนรักลูกนะคะ ในใจลึกๆ ยังไงเขาก็ต้องยอมรับ อย่าเป็นคนอื่น แล้วก็เปาไม่แนะนำให้ไปรับองค์ทรงเจ้าอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะว่าคนที่จะไปรับได้นั้น คุณจะต้องเปิดให้เขาเข้ามา คนที่จิตแข็งจริงๆของอื่นเข้าไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคนจิตอ่อนหรือแบบว่าไปยอมรับอย่างอื่นที่เหนือกว่า เขาก็จะเข้ามานะคะ ของจริงมีอยู่จริงค่ะ แต่ของจริงไม่ลงร่างใครค่ะ มีแต่ของปลอมนะคะ ที่ขยันลงร่างนะคะ และเวลาคุณเป็นอย่างอื่นเนี่ย คุณเป็นวิญญาณอื่นเนี่ย เป็นคนเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ามันเป็นวิญญาณคนตายแล้ว หรือมันเป็นวิญญาณของสัตว์ นั่นหมายความว่าคุณกำลังให้สัตว์มาควบคุมชีวิตของคุณ สาม สร้างพลังให้ชีวิตตัวเองนะคะ มีหลายวิธีค่ะ แต่ที่เปาทำหลักๆก็คือ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับความเรียบง่าย ไม่มากเรื่อง แล้วก็มุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเอง จะวัยไหนอายุเท่าไหร่ก็ทำได้ค่ะ เปาเคยเจอคนที่แก่กว่าเปา เขาเพิ่งเริ่มการพัฒนา แต่เขาก็ทำได้ดีเยี่ยมทีเดียว มันจะดีอย่างไร ถ้าหากเราอายุมากขึ้นและแก่ขึ้นทุกวัน แต่เราดีขึ้นทุกวัน สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องย้ำกันอีกครั้งในคลิปนี้นั่นก็คือ คำพูดจะกำหนดชีวิตของเรา ใครที่ชอบพูดว่ากูอยากจะบ้าตาย กูเป็นโรคซึมเศร้า หนูเป็นโรคซึมเศร้าพี่เปา ระวังนะคะ คุณพูดอย่างไรคุณได้อย่างนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วมันแค่พลิกคำพูดที่คุณพูดอยู่ ไปในรูปแบบที่คุณต้องการ ทุกวันนี้ถ้าใครชมเปาว่า wow you so cool yes I am ถ้าคนใกล้ตัวของคุณ หรือคนในครอบครัวของคุณ เพื่อนรักคุณ คนที่คุณรู้จัก คนที่คุณอยากจะช่วย เขากำลังซึมเศร้า อาการคล้ายๆจะเป็นบ้า เพ้อเจ้ออะไรก็ตามแต่ดูเปลี่ยนไปไม่เหมือน ดูเปลี่ยนไปนิสัยไม่เหมือนเดิม ความคิดไม่เหมือนเดิม ในทางที่ไม่ดี ในทางที่มันดูแย่ อย่าไปว่าเขา อย่าไปด่าเขา อย่าไปทุบทำร้ายเขา อย่าทิ้งเขานะคะ คุณรู้ไหม ปล่อยสัตว์ ช่วยชีวิตโคที่กำลังจะถูกไปโรงฆ่าสัตว์ บุญได้ใหญ่ใช่ไหม ช่วยคนได้มากกว่า แล้วยิ่งช่วยคนที่กำลังแย่อย่างหนักให้พลิกชีวิตเนี่ย บุญมหาศาลเลย มาทำไปด้วยกัน แล้วบุญมีประโยชน์อย่างไรเหรอพี่เปา <laughs> บุญก็มีประโยชน์ได้มากในเรื่องของความปลอดภัย เวลาคุณตกทุกข์ได้ยากในอนาคตหรือใดใดๆก็ตาม มันมีอยู่จริงค่ะ พลังบุญเหนือพลังบาป ห้ามด่า ห้ามว่าเขาเด็ดขาดนะคะ หลายคนที่แบบเวลาจิตตกแล้วเนี่ย มันไปเชื่อมติดกับจิตอย่างอื่นแล้วเนี่ย จิตคนอื่นมันเข้ามาแทรกในจิตของเขาเนี่ย มัน มันจะทำให้เขาเนี่ยไม่ ไม่เป็นตัวเอง แล้วก็บางทีอาจจะพูด จะด่าว่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าจะโมโหอะไรก็ตามแต่ บางครั้งมันไม่ใช่ตัวเขาไปแล้วนะคะ เข้าใจนะคะ เอ่อ มันไม่ใช่ตัวเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้อภัยเขาและเราต้องช่วยเขาค่ะ สาม ห้ามพูดว่าเขาเป็นบ้าค่ะ แรกๆเขาอาจจะไม่ได้บ้า แต่ถ้าไปบอกเขาว่าเขากำลังเป็นบ้าเนี่ย แล้วในหัวเขาสั่งตัวเองว่าเขาบ้าเนี่ย ก็เท่ากับเขาสะกดจิตตัวเองว่าเขากำลังบ้า หรือ คนอื่นกำลังสะกดจิตให้เขาเป็นอย่างนั้นนะคะ มันก็อาจจะเป็นไปอย่างนั้นได้จริงๆ ช่วงนี้ปีนี้หรือว่าสองปีนี้ <laughs> เป็นอะไรที่หลายคนพบเจอปัญหามากมายนะคะ แล้วก็สติเริ่มช้านอนก็ไม่พอคิดก็ไม่ค่อยจะดีรู้สึกก็แย่นะคะ อย่าปล่อยให้เป็นอย่างนั้น ถ้าคุณจิตอ่อนมากหรือจิตตกมากแล้วคุณช็อกอะไรบางอย่าง มันอาจจะทำให้สติคุณหลุด แต่ก่อนที่สติมันจะหลุดเนี่ย มันจะเกิดอาการจิตช้า ซึ่งอาการจิตช้านั้นจะเหมือนกับ เวลาเราจับอะไรเนี่ยก็เหมือนจับลมเหมือนเหมือนลมเหมือนผีไปจับของที่ในหนังที่คุณเห็นนะมันจะเหมือนกับไม่ได้จับกว่าจะได้จับแบบโอ้ช้ากว่าคนแก่มากๆ มันเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาฟังกันว่าถ้าหากบังเอิญไปอยู่ณนาทีที่ใกล้จะสติแตกจะทำยังไง เหตุการณ์ส่วนตัวของปอปอเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องไสยเรื่องของอะไรมาก่อน แล้วปอทำงานที่กรุงเทพตอนนั้นที่อโศก แล้วปอจิตตกใช่ไหมช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เขามีปัญหาเสื้อสีกัน ดูข่าวไม่ดีเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็คิดมากนอนไม่พออะไรต่างๆ ทีนี้พอกำลังภายอ่าไม่ใช่ พลังชีวิตของเราอ่อนลงนะคะ จิตของเราตกมากแล้ว จิตของเราอ่อนมากแล้ว แล้วเราดันไปในพิธีกรรม แล้วทีนี้พอไปไปอยู่ในพิธีกรรม เราช็อก เกิดอาการช็อกอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็รู้แล้วว่าโดนเขาแล้วบางอย่างอะไรเงี้ย โดนของอะไรทดลองอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าทีนี้ความที่เปาแบบว่าแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงดีอะไรเงี้ย มันแบบว่าเป็นอาการแบบมันเหมือนกับคนที่กำลังจะสติจะแตกอะค่ะ แต่ว่าเราข้างในมันข้างในเนี่ยใจของเราเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยรู้ทุกอย่างนะคะ ว่าตัวเองกำลังเป็นอะไร ทันใดนั้นเปาก็เลยแบบว่านึกถึงหลวงปู่ทวด ซึ่งเปานับถือท่านมากในเรื่องของความปลอดภัย แล้วเปาก็อธิษฐานอะไรเงี้ยนะ หลวงปู่ทวดความรู้สึกข้างในนะคะ ว่าอยากรอด ตอนนั้นเปานึกถึงหลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็ ก็ได้ยินคำว่ารอดทุกประการ แล้วเปาก็เลยพูดออกมาดังๆซ้ำๆนะคะ ดังดังแบบลั่นก้องหัวเลยแบบรอดทุกประการ ฉันรอดทุกประการ กูรอดทุกประการ พูดอยู่อย่างนั้น หนึ่งก็คือนึกถึงสิ่งที่ศรัทธามากที่สุดในชีวิตนะคะ ปอปอบอกเสมอให้เราศรัทธาของสูงของสูงของที่มีบารมีมาก ของที่ผู้คนนับถือศรัทธากันมากมายนะคะ เพราะว่าในในในความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันมันเป็นเหมือนเป็นเหมือน มวลพลังงานก้อนหนึ่งที่มันแข็งแรงอย่างเช่นพุทธเจ้าอ่าหรือพระเยซูหรือ พระโพธิสัตว์หรืออรหันต์นะคะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นมวลพลังงานที่เข้มแข็งและก้อนใหญ่มากเลยมีผู้คนมากมายที่แบบว่าจิตของเขาเนี่ยไปไปคิดนึกถึงสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วมันก็เหมือนกับอยู่เป็นพวกเดียวกันก้อนเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในมวลก้อนนั้นนะคะ พอคือมันเข้มแข็งและมั่นคงนะคะ เราจะได้เข้มเราเหมือนกับว่าเราจะได้แบบรอดปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คุณจะได้ยินคลื่นความคิดดีๆ ทันทีที่คุณนึกถึง เหมือนคนที่นึกถึงพุทธเจ้า ก็อาจจะได้ยินคลื่นความคิดของคนที่กำลังไปในทางนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเปาได้เปานึกถึงหลวงปู่ทวด แล้วเปาก็ได้ยินคำว่ารอดทุกประการ เปาก็พูดออกมาเลย ฉันรอดทุกประการ กูรอดทุกประการ พอมีคลื่นอะไรที่ทำให้ความรู้สึกว่านี่กูจะเป็นบ้าแล้วหรออะไรเงี้ยนะ เปาก็จะพูดคำว่ากูรอดทุกประการนะคะ กูรอดทุกประการสอง อธิษฐานออกไปนะคะ ความรู้สึกข้างในต้องการอะไร อยากรอดชีวิต อยากได้ความจำ อ่า เวลาคนสติจะแตกความจำมันจะเริ่มเสื่อม ตอนนั้นเปาเสื่อมไป ครึ่งวันนะคะ อ่า เราอธิษฐานออกไป อธิษฐานแบบที่มั่นใจว่าฉันได้ เพราะแท้จริงแล้วใจของมนุษย์นั้นเป็นจิต เป็นใจที่แบบว่าเป็นของแท้ เป็นของดีงาม ของแบบว่ายอดเยี่ยมมาก เราปรารถนาสิ่งใดมันก็จะได้สิ่งนั้นอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ เท่ากับคุณบอกออกไป จิตวิญญาณของฉัน จิตวิญญาณก็คือตัวเราแหละ แต่สมองบอกว่า ใจ ฉันต้องการอะไร บอกไปเลย ฉันต้องการให้ฉันมีสติดี ฉันต้องการให้ฉัน มีความจำและจำได้ทุกสิ่งตลอดไป พอเข้าใจว่าเรื่องไม่ดีไม่ควรจำ แต่นาทีนั้นจำได้ทุกอย่างดีที่สุดค่ะ คือการประคองสติค่ะ คนเวลาสติจะแตก สติจะช้ามากนะคะ ช้ายิ่งกว่าคนแก่นะ จริงๆแล้วก็คือคล้ายๆอาการคนใกล้จะตายแล้ว เพราะฉะนั้น จะทำแบบคล้ายๆกับการเดินจงกรมจงกรมของชาวพุทธนะคะ หรือง่ายๆแบบที่เราสอนอยู่เป็นประจำว่าให้พูดถึงสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะ พูดละเอียดก็ได้ พูดยาวก็ได้ อ่ะ เราทำให้ดู สมมุติว่าเราสติช้าละ แต่ว่าเราจะหยิบจับอันนี้ คนสติช้านะคะ เวลาจะหยิบจับอะไรเหมือนกับลมไปจับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะหยิบจับแมสใช่ไหม เราก็แบบ เราหยิบจับอย่างนี้เลยนะคะ เพราะในความเป็นจริงมันช้ามากๆนะคะ ช้าจนคาดไม่ถึงในชีวิต หยิบ จับ มันจะช้ากว่านี้นะ ปิด ปาก ใส่หู เวลาเดิน ยก ย่าง วาง ยก ย่าง วาง สำหรับใครที่สนใจวิธีการฝึกสติแบบง่ายๆของคนที่ต้องทำงานใช้ความว่องไวทุกวันนะคะ คนที่อารมณ์ร้อนหรือเอ่อไม่ค่อยควบคุมอารมณ์ตัวเองเอ่อต้องระวังเรื่องสตินะคะ ระวังมากๆนะ ควรจะสติเร็วก็จริง แต่ไม่ควรที่จะใจร้อนหุนหันพลันแล่นได้ง่ายๆ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณสติแตก วิธีฝึกสติง่ายๆที่เปาทำอยู่บ่อยๆนั่นก็คือ พูดสิ่งที่กำลังทำ ฉันกำลังถือไมค์ ฉันกำลังอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้นะคะพูดบ่อยๆนึกอยู่ในบ่อยๆอยู่ในหัวพูดออกมาดังๆพูดบ่อยๆนะคะแค่นั้นเองเราก็จะมีสติที่ดีและความจำที่ดีตลอดไปค่ะ อยู่กับปัจจุบันค่ะ ยิ่งคุณสะสมเอาไว้ยิ่งคุณปล่อยให้มันไหลคุณก็อาจจะเสียชีวิตเข้าสักวันนะคะแล้วเวลาที่คุณสิ้นก่อนสิ้นอายุไขของคุณจริงๆสมมติว่าอายุของคุณอายุไขในชาตินี้ในร่างนี้ของคุณจริงๆแปดสิบปีแต่หากคุณไปก่อนเวลาวิญญาณของคุณก็ไปอยู่ในโลกวิญญาณในโลกวิญญาณก็มีวิญญาณมากมาย คนเราเนี่ยในโลกของเราเนี่ยที่คนเป็นด้วยกันเนี่ยค่ะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีในโลกวิญญาณก็มีทั้งดีและไม่ดีเหมือนกัน คนเนี่ยมีโอกาสมากกว่านะคะการที่เป็นคนมีโอกาสมากกว่า วิญญาณที่ตายแล้วเยอะแยะมากเพราะฉะนั้นคุณอยู่ต่อค่ะและคุณทำมันให้ได้ สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือ คุณจะต้องเป็นคนที่พูดดีคิดดีนะคะและทำให้มันสนุกเบิกบาน enjoy สนุกยาวไปสนุกยาวไปสนุกยาวไป